ตอนนี้ค่ะคนลาวกำลังพูดถึงคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่กำลังเป็นไวรัลอยู่ในสื่อโซเชียลเขาบอกว่าตอนนี้คนลาวคิดถึงนักท่องเที่ยวไทยมากๆเลย เพราะว่าตอนนี้มีทัวร์จีนแห่เข้าไปเที่ยวลาวกันเยอะมากๆ แต่แทนที่คนลาวจะดีใจค่ะ กลับบอกว่ารู้สึกปวดหัวมากๆเลยโดยที่เขากำลังพูดถึงกันนะคะก็เป็นคลิปที่นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยไปเที่ยวที่หลวงพระบางค่ะ แล้วก็แย่งกันขึ้นรถนะคะ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่คนลาวหลายๆคนเนี่ยเห็นแล้วก็อึ้งเลย บอกว่าไม่คิดเลยว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยจะเป็นเอามากขนาดนี้นะคะ โดยคนลาวหลายๆคนค่ะ ก็บอกว่าโอ้โห ดูแล้วแทนที่จะนึกถึงความปลอดภัยซะก่อน รถมายังไม่ทันจอดเลย ก็รีบวิ่งกันกรูกันไปขึ้นรถ กลัวว่าจะไม่ได้ขึ้นรถมากกว่า ดูแล้วแบบค่อนข้างจะอันตราย แต่ว่าเหมือนกับว่าคนจีนเนี่ยไม่สนใจเลย อะไรก็เน้นแย่งกันซะก่อน แล้วก็ไม่รู้จักต่อคิวด้วยเนาะ ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยเหมาะสมเลยอะโดยทำให้มีคนลาวหลายๆคนนะคะ เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเป็นยังไงล่ะ คนไทยเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบดูแลง่ายที่สุดแล้ว นักท่องเที่ยวประเทศอื่น เขาก็ไม่แย่งกันเหมือนคนจีน แต่ว่าพอคนจีนเข้ามา คนลาวก็ต้องยอมรับ เพราะว่าเราอะต้องการเงินจากเขาก็เลยทำอะไรไม่ได้ เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงคนไทยจัง จะซื้อจะขายอะไรก็ง่าย พูดกันก็เข้าใจ แต่กับคนจีนสิ จะพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ สื่อสารกันก็ลำบาก ซึ่งตอนนี้ค่ะ คนลาวก็บอกว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นเนี่ย เข้ามาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ แต่พอมีคนจีนเข้ามาเยอะๆแล้วแล้วก็กลายเป็นนักท่องเที่ยวจากชาติอื่นเนี่ย เขารู้สึกเอือมระอา แล้วก็ไม่อยากจะมาเที่ยวหลวงพระบางอีกเลย เพราะว่าเบื่อกับพฤติกรรมของคนจีนที่ไปไหนมาไหนก็ชอบแย่ง แล้วก็เสียงดัง ไปไหนมาไหนก็ไปกันเป็นกลุ่ม แล้วก็วนเวียนกันอยู่แถวนั้น เรียกกันว่าไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลย เขาบอกว่าโดยเฉพาะคนที่พักโรงแรมเดียวกัน ถ้าเกิดมีทัวร์จีนไปลงแล้วก็อยู่ที่เดียวกันจะเสียงดังแล้วก็หนวกหูมากๆเลย เพราะว่าคนจีนเนี่ยไม่ค่อยมีมารยาทสักเท่าไหร่ จริงๆก็รู้กันอยู่แล้วว่าคนจีนส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้โดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ โดยเขาบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ คนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย เขาก็ยืนงงกันใหญ่เลย ว่าทำไมคนจีนเนี่ยถึงแบบว่ากรูกันไปขึ้นรถทั้งๆที่รถยังไม่ยอมจอด ถ้าเกิดเป็นคนประเทศอื่นเนี่ย เขาจะรอให้รถหยุดซะก่อน อย่างน้อยก็เพื่อคำนึงถึงความปลอดภัย แต่ว่าตอนนี้นะคะ เขาบอกว่าตามท่ารถต่างๆเนี่ย มีคนจีนเข้ามาที่สปป.ลาวเยอะมาก โดยเฉพาะอุดมไซแล้วก็หลวงน้ำทาค่ะ เรียกว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางที่คนจีนส่วนใหญ่อยากจะเข้ามาเที่ยวที่หลวงพระบาง และบางคนก็นั่งรถไฟต่อเพื่อมาเที่ยวที่เวียงจันทน์นั่นเองค่ะ โดยเขาบอกว่าพวกไกด์แล้วก็บริษัทนำเที่ยวในสปป.ลาวเนี่ยหลายคนเขาเข้าใจดีนะคะ บอกว่าถ้ามีคนจีนมาเที่ยวเป็นกลุ่มเนี่ยเรียกว่าควบคุมได้ยากเลยแหละ พูดแล้วก็ฟังก็ไม่รู้เรื่อง เรียกว่าถ้าเกิดเจอทัวร์จีนเข้ามา คนลาวเนี่ยปวดหัวเลย จะทำอะไรก็ไม่ได้ เพราะว่าเสียงดังมากๆ และนอกจากเสียงดังกับกลุ่มของตัวเองแล้ว ก็ยังรบกวนนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วย โดยเฉพาะพวกตามร้านอาหารค่ะ เขาบอกว่าถ้ามีทัวร์จีนลงไปเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหหลายๆคนจะเข้าใจดีเลย เพราะว่าคนจีนเนี่ยแย่งกันแบบเยอะมากๆเลย เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีระเบียบค่ะ แล้วก็เสียงดังมากๆ แค่คุยโทรศัพท์ธรรมดาก็เสียงดังมากๆอยู่แล้ว และยิ่งมาเที่ยวกันแล้วก็สุดๆเลยแหละ จนเขาบอกว่าตอนนี้นะคนลาวบอกว่าการที่ตรงไหนเนี่ยมีคนจีนเข้ามาเยอะๆ ถ้าอยู่ในพื้นที่สาธารณะนะจะเข้าใจเลย เพราะว่าเสียงเนี่ยดังมากๆ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเกิดขึ้นรถไฟ ถ้าเกิดคนจีนขึ้นมาเยอะ จะรู้สึกปวดหัวแล้วก็ปวดหูไปหมดเลย คือตอนนี้ในลาวเนี่ยจะไปไหน ก็จะเห็นกลุ่มของคนจีนเนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพราะว่าทัวร์จีนตอนนี้เรียกว่าเข้ามาในสปป.ลาวเยอะเป็นอันดับที่สองรองจากประเทศไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวอันดับที่หนึ่งในสปป.ลาวนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่คนจีนนิยมมาเที่ยวในสปป.ลาวนั่นก็คือราคาถูกนั่นเอง แต่ว่าก็มีคนลาวบางคนนะคะบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมคนจีนเนี่ยถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นเหมือนกับว่าทำอะไรก็ต้องแย่งกันตลอดเวลา แล้วก็คนจีนเนี่ยเวลาเข้ามาเที่ยวเขาจะแบบว่าใช้เงินให้คุ้มเลย เขาบอกว่าเสียงดังมาก แล้วก็เรียกว่าทรัพยากรธรรมชาติบริเวณนั้น ยกตัวอย่างเช่นวังเวียงค่ะ ถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวจีนเข้าไปแล้วก็เขาบอกว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยจะเสียบรรยากาศไปเลย คือเสียงดังมากๆ แล้วก็ทิ้งขยะไม่ค่อยเป็นระเบียบด้วย เขาบอกว่าบรรยากาศที่มีคนจีนเข้าไปเที่ยวเนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณนั้นต้องหลีกหนีออกไปเลย แล้วก็โดยเฉพาะร้านอาหารนะคะ ที่เป็นขายอาหารแนวบุฟเฟ่ต์เขาบอกว่ามีคนจีนเข้ามาแล้วก็บริเวณนั้นเนี่ยจะสกปรกมากๆ เพราะคนจีนเนี่ยเรียกว่าเข้ามาแล้วก็แย่งกันตัก แล้วก็พยายามจะเอาให้คุ้มค่ามากที่สุด ถือว่าเป็นกลุ่มของนักท่องเที่ยวที่เรียกว่าเป็นพฤติกรรมที่คนลาวเนี่ยตกใจมากๆเลย โดยมีหลายคนนะคะเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น บอกว่าจริงๆก็พอกันแล้วนะ จีนกับลาวเนี่ยเหมาะสมกันแล้วแหละ ลาวจะต้องเจอนักท่องเที่ยวจีนถึงจะเหมาะสมกัน แล้วก็นักท่องเที่ยวจากเวียดนามนี่แหละ จะได้พอฟัดพอเหวี่ยงกัน เพราะว่าถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวคนไทย พอลาวเจอแล้วก็แหมตั้งหน้าจะกลางอย่างเดียว จริงๆต้องเจอจีนกับเวียดนาม คิดว่าดีที่สุดแล้วแหละ บางคนก็บอกว่านี่แหละเหมาะสมแล้ว สปป.ลาวจะได้มีปริมาณนักท่องเที่ยวเยอะๆ และอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับว่าตอนนี้แหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็คือหลวงพระบางแล้วก็วัดวาอาราม ตอนนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจีน โดยมีคนลาวบางคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าคนจีนที่เข้ามาในวัดเนี่ยเรียกว่าไม่สนใจแล้วก็ไม่เคารพอะไรเลย ค่าธรรมเนียมที่ต้องจ่าย บางคนถือว่าแบบมากันเยอะๆเป็นกลุ่มก้อน บางคนก็ไม่จ่ายซะอย่างนั้น แล้วก็มีบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าตอนนี้คนลาวบางคนก็บอกว่าเริ่มจะเอือมแล้ว เพราะว่าคนจีนเนี่ยเข้ามาเยอะมากๆ หลังจากจีนเนี่ยเข้ามาพัฒนาประเทศ พยายามจะให้สปป.ลาวเจริญ แต่เหมือนกับว่าตอนนี้ลาวจะโดนจีนกลืนกินไปแล้วนะ บางคนก็บอกว่านักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาในลาวเนี่ยเรียกว่าคนลาวจะต้องโดนเหยียบย่ำแน่ๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้สนใจอะไรคนจีนมีแต่ตั้งใจว่าจะเข้ามากอบโกยผลประโยชน์เท่านั้นแหละ บางคนก็บอกว่าเป็นยังไงล่ะจ๊ะตอนนี้น้องลาวเข้าใจหรือยังทีกับไทยละเก่งจังเลย พอเจอจีนแล้วเป็นยังไง ขอพูดคำเดียวนะคะ ว่าชมเชยชมเชย บางคนก็บอกว่าจีนมาที่ไทยก็ไม่ทำแบบนี้นะ แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ที่ลาวเนี่ยเขาถึงได้เจาะแจ๊ะจอแจกันจังเลย บางคนก็บอกว่าลาวเนี่ยตอนนี้กลายเป็นประเทศจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ คนจีนเขาก็เลยคิดเองละมั้งว่าเขามีสิทธิ์ในสปป.ลาว เพราะว่าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ลาวจะใช้หนี้จีนได้หมด ที่สำคัญผู้นำของลาวก็ไม่สามารถต่อรองอะไรได้ เพราะฉะนั้นก็เลยขอให้คนจีนเนี่ยมาเที่ยวในสปป.ลาวเยอะละกัน และเห็นข่าวว่าตอนนี้คนลาวเก่ง พร้อมจะหาเรื่องกับนักท่องเที่ยวตลอดเวลา นี่แหละเข้าไม้เข้ามือกันแล้ว เจอคนจีนมาซะหน่อย ได้นักท่องเที่ยวเยอะสมใจอย่างแน่นอน รถคันเดียวไม่พอจะต้องแย่งกันขึ้น แบบนี้คนลาวจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้นะจ๊ะ บางคนก็บอกว่าคบกับคนจีนขนาดขายของในลาวเนี่ยยังมีแต่ขาดทุนเลย คนจีนต่อราคาไม่พอ แล้วก็ตอนจ่ายเงินเนี่ยหยิบของไปก่อน ให้เงินไม่ครบก็หนีไปเลย บางคนก็บอกว่านี่แหละเป็นยังไงล่ะจ๊ะ กับคนไทยเนี่ยแม้เก่งเหลือเกิน เจอจีนเจอเวียดนาม ตอนเนี้ยหดหายกันไปหมดเลยเป็นยังไงล่ะ บางคนก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยทำยังไงดีอะ น่ารำคาญ เห็นแล้วหงุดหงิดโมโหจริงๆ คนจีนเนี่ยนิสัยเป็นแบบนี้ในสปป.ลาว ตอนนี้ก็พยายามมีการพูดคุยกันอยู่ว่าสำหรับกรุ๊ปทัวร์จะทำยังไงดี เพราะว่าถ้าเกิดทัวร์จีนเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็นักท่องเที่ยวประเทศอื่นจะต้องหนีไปเลย อาจจะส่งผลในระยะยาวที่ทำให้ลาวเนี่ยอาจจะไม่เหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติเลยก็เป็นได้ และเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เกี่ยวกับที่ตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนแห่ไปเที่ยวในสปป.ลาวกันอย่างคึกคักค่ะ แต่คนลาวนั้นกลับรับไม่ได้ แล้วก็คิดถึงนักท่องเที่ยวไทยซะอย่างนั้น อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ